เลือกรับส่วนลด 100,000 หรือแต่งแจ่มๆแบบนี้ก็ได้นะคะผม สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ และนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่โดดเด่นเห็นแต่ไกลแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ wrap สติกเกอร์รอบคันนะครับ และมีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันเลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Ranger Sport นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ ราคานะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ 999,000 นะครับ แต่บุ๋มไม่ขายนะครับ คันนี้รับส่วนลดจุกๆไปเลยนะครับ 100,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 899,000 เท่านั้นนะครับ และมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะครับผม และคันนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย สกู๊ปหน้าเด่นๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สีดำเงานะครับ รับกับตัวรถมากๆนะครับคันนี้ลูกค้าสามารถ request สีได้นะครับ และที่เห็นสีสันโดดเด่นแบบนี้นะครับ wrap สติกเกอร์สีส้มนะครับจี๊ดๆเลย เป็นผิวสัมผัสแบบด้านนะครับ รอบคันเลยนะครับ และสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้อีกเช่นเคยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ขับไปไหนก็เด่นแน่นอนนะครับ รวมไปถึงนะครับกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับ ให้ความหล่อความดุและผสมความสปอร์ตนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ ตรงนี้ลูกค้า request ได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ และนี่นะครับให้ความเรียบหรูเพิ่มเติมนะครับ เจ้าม้าป่านะครับ หรือเรียกได้ว่าม้าทองนะครับ ตัวนี้มี 2 ไซส์นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้เหมือนกันนะครับ และด้านล่างของเรานะครับ มาพร้อมกันชนวิกเตอร์นะครับ หล่อๆแบบนี้เลย จะบอกว่ากันชนของเราเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ดำเงาตัดด้วยสีส้มนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกันชนสีส้มสีเดียวกับตัวรถแต่เรา wrap สติกเกอร์ ตรงจุดตัดตรงนี้มาด้วยนะครับ ตลอดชิ้นงานเลยเพื่อจะรับกับตัวรถนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่า ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะครับ และไฟวิ่งกลางวันของเขาเป็นทรง C-cam นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะครับ และด้านข้างนะครับ คิ้วล้อของเขานะครับ เป็นฟันเฟืองขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ รับกับตัวกระจัง กันชนหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ และที่พิเศษนะครับนี่เลยนะครับล้อแม็กของเขาเราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ วิ่งได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆ คันนี้เป็น Offset -5 นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ และ บันไดข้างตรงนี้นะครับเป็นของ TWI เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับรับน้ำหนักได้จริงนะครับนี่เลยรับน้ำหนักได้จริงนะครับบันไดข้างเราเปลี่ยนด้วย และกาบข้างนะคะเป็นของ Victor เราใส่เพิ่มเติมมานะคะเพื่อที่จะรับกับชุดแต่งด้านหน้านะคะผมเราใส่ Victor มาให้รอบคันเลยนะครับ และตัวนี้นะครับเราก็ wrap ทั้งคันเลยเป็นถังน้ำมันดีเซลนะครับ จุได้80 ลิตรนะครับวิ่งได้ไกลนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆเลยและด้านบนของเขานะครับตรงนี้เลย roll bar ของ TWI นะครับสวยๆเลยมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3และสปอตไลท์คู่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับเพิ่มเติมมานะครับนี่เลยนะครับ กับตรงประตูฝาท้ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้จะนูนออกมาเหมือน3มิตินะครับ ลายนี้ยังไม่ค่อยมีคนแต่งนะครับบอกเลยว่าจะกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและตัวคลิกคำว่า Ranger นะครับเพิ่มเติมด้วยและกันชนท้ายนะครับเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับเป็นของ TWI มาพร้อมตัวห่วงลากจูงด้วยนะครับบอกเลยว่าครบเซ็ตหล่อจากด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเราก็จัดให้ด้วยเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมภายในกันอีกนิดนึงดีกว่า แต่นี่เลยนะครับภายในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับมีแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะครับมีช่องเสียบ USB Type C ด้วยนะครับและคันนี้มาพร้อมหมวดการขับขี่ถึง4หมวดเลยนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับและพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับมาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับและคันนี้เป็น push start ด้วยนะครับถือว่าลงตัวมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ4ประตูออโต้ยกสูงรุ่นสปอร์ตนะครับคุ้มมากๆและคันนี้นะครับเรามีแอป Ford Pass นะครับที่สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่โทรศัพท์ได้นะครับสำหรับเชื่อมต่อตัวรถเราสามารถดูพิกัดน้ำมันได้นะครับเราสามารถดูพิกัดรถได้แล้วก็สตาร์ทรถดับเครื่องได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถนัดหมายศูนย์บริการได้นะครับหรือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับและก็สามารถปลดล็อกรถและล็อกรถหารถได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับในราคาไม่ข้าม 900,000 นะครับที่จัดโปรให้นะครับ 899,000 เท่านั้นนะครับจากราคาปกตินะครับอยู่ที่ 999,000 นะครับได้ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับได้แท่นชาร์จไร้สายด้วยได้หน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะครับและคันนี้มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยและสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ด้วยและมีหมวดการขับขี่ให้อีก4หมวดถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจัดเต็ม 100,000 บาทนะครับหรือจะเน้นชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับฟรีชุดแต่งให้เหมือนกันนะครับดาวเริ่มต้นแค่ 10% เท่านั้นนะครับฟรีชุดแต่งให้จัดเต็มรอบคันแบบนี้เลยลูกค้าสามารถ request ได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับหรือจะดาวเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รวมชุดแต่งนะครับ ในราคารถปกติ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับ เป็นสีรถปกตินะครับ ยังไม่รวมแรปสีรอบคันนะครับผม และถ้าใครนะครับไม่อยากได้ชุดแต่งนะครับ เราก็ฟรีทองคำให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ฟรีทองคำให้ 2 บาทนะครับ เป็นทองคำแท่งนะครับ รับไปเลยนะครับ วันรับรถไม่ต้องรอลุ้นไม่ต้องรอเสี่ยงโชคนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้แคมเปญแบบไหนนะครับ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ หรือติดต่อบุ๋ม 092-883-5986 นะครับ และพบกันใหม่คลิปดีๆ คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ